บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือเพลงไตรศตวรรษโดยณรงค์ปรางเจริญแรงบันดาลใจจากเพลงสาธุการสู่เพลงคลาสสิกระดับโลก เพลงสาธุการเพลงหน้าพาทย์ไทยชั้นสูงที่มีทำนองให้ความรู้สึกยิ่งใหญ่เต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณของความเป็นไทย ณรงค์ปรางเจริญนักประพันธ์เพลงคลาสสิกระดับโลกได้นำเพลงสาธุการมาเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงไตรศตวรรษเพื่อบรรเลงความเป็นไทยสู่สากลในงานครบรอบสามร้อยปีเมืองแอนนาโปลิสประเทศสหรัฐอเมริกา
เพลงสาธุการเนี่ยเป็นเพลงที่เราใช้ไหว้ครูเป็นเพลงที่เราใช้ในงานมงคลก็คือผมอยากให้มันเป็นของขวัญจากประเทศไทยไปให้กับอเมริกาดนตรีไทยที่ผมฟังเนี่ยมันจะมีทำนองเล็กๆจะมีประกายออกมาเป็นระยะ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 เวลาที่ฝรั่งฟังเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่โครงสร้างของดนตรีสากลก็คือมันมีความพิเศษอยู่
แม้เพลงต้นฉบับจะมีท่วงทำนองที่เป็นแบบแผนเฉพาะตัวของดนตรีไทยแต่ณรงค์ก็สามารถประพันธ์ไตรศตวรรษให้ได้รับการบรรเลงอย่างยิ่งใหญ่ให้ชาวต่างชาติได้ซาบซึ้งถึงการเฉลิมฉลองแบบไทย สร้างความประทับใจจนคว้ารางวัลชนะเลิศในงานนี้มาได้
เรามีความเข้าใจว่าไอ้วัฒนธรรมพวกนี้มันพิเศษยังไงเวลาที่เราอธิบายให้คนอื่นฟังเนี่ยมันก็จะมีความลึกซึ้งมากกว่าไม่มีดนตรีของคนอื่นที่เขียนแบบนี้นอกจากณรงค์ปรางเจริญเท่านั้น
ไทยเบฟขอบันทึกเพลงไตรศตวรรษโดยณรงค์ปรางเจริญแรงบันดาลใจจากเพลงสาธุการสู่เพลงคลาสสิกระดับโลกเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน